ตามดีป่ะ ถือไหมถือไหม วายงู นั่นเลย อีปูแล้วพี่ ขอหน่อย เฮ้ย ตกใจหมด กระปูย่านมันดีเด้ พาหลานขี่รถเลาะพี่น้องเอ้ย ไอ้เขากูเขามันไปวน เอา เอาถือถือถือก่อนอืมเอ้ยมันถ่ายโอ้เลย <laughs> อืมเอ๊ะ <laughs> ตกใจ นั่น <coughs> เบ้ยจะสั่นที่ละคนเห็นบอก พี่น้อง กู้เขาแล้วจานฝนตก มาแน่ เห็นบ่เว้ย <laughs> โอ้เครื่องดื่ม เออเครื่องดื่มงานกู้เขาตัวนี่ มีสมมีสมของหวาน บอนบ่หูกิน นั่น <laughs> นี่เขตชุมชน ยามตาเขา น้ำใจพี่น้องบ่ได้เอิ้นเด้ ตั้งแรงเขาเจ้ามาซอยกันตัว เห็นกูเขาพากันมา บุ้มเข้ามาโหลด
มือมันสุกเจ๊จับก้างให้อีแน่
แม่นบ่ล่ะกินแบบ
ให้กินอยู่ดอก อ้าว
<laughs>
โอ้
แม่งอีหยังอีกเนาะบัดเนาะ อ่ารอเบิ่งตากเขาได้บัด ตอนนี้ยังตากอยู่ เออพนักงานบ่ทันมาเว้ย พนักงานยังไม่มาเลย อ่าน อืม โอ้พาหลานกินหยังเนาะพ่อใหญ่ อุ้ยวัดวัดวัด ไปทางผีเว้ยบัดเว้ย ไปทางนี้เว้ย อืมนะ มีเวลาตากแต่มื้อนี้แล้วเขา มื้ออื่นก็บ่ได้ตากแล้วพายุเข้าแล้ว วันที่เจ็ด พายุเข้า มามาเหี่ยวใส่เขาเขาเจ้าล่ะ ยามนั้นกินข้าวหนึ่งพุ่นเด้อเพิ่นนี่
หมา
อืม
หมา
โอ้กลุ่มนี่ใหญ่ เขาบ่ได้เอิ้นหากันเด้นี่ถึงเวลากู้เขาสิมาซอยกันเด้ คนในชุมชน บ่อยากเอิ้น ยามเช้าเอาลงก็พากันเอาลง ยามกู้ก็พากันมาซอยกันจังซี่ล่ะ มีหลายปานใดเขา ซอยกันหมด ฮึมอไซค์ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลายๆหม่อง อ่า กู้แล้วก็ทำความสะอาด กู้แล้วก็ทำความสะอาด
เออพยาบาลประกาศยังบ่ได้ยิน
เออได้ยิน <laughs> เออทำความสะอาดออก โอ้ท่านเฮ็ดหยังเลือกข้าวปลูกบ่ นี่แหละมันจังบ่แก้ม <laughs> เออ หลานมานำ อือ ลูกเขา ใช่ล่ะ โอ้อีก โอ้เขาหลายน้อย ตึงตึงตึง แห้งแล้วเนาะบัดนี้เนาะ นาน พวกเวียกหลาย เอาก็ อืม อืม อืมอืมอืม มีเวลาแค่มื้อนี้เท่านั้นละมื้ออื่นก็ตากบ่ได้แล้ว เพราะว่าพายุเข้า นะ รวมด้วยช่วยกันโอ้แถวนี้หลายเว้ย ต้องไปไหนเอิ้น โรงเรียน อีกหน่อยก็สิเลิกโรงเรียนละ นักเรียนเลิกละ สามโมงละ ทำความสะอาด นักเรียน <laughs> แม่ แม่ค้าค้าขายของ พูดอีกกลุ่มหนึ่งเลี้ยวไปไกลๆ อันนี้พายเบิ่งเครื่องอบเขา เออ เครื่องอบเขาเพิ่นอบเขา ผู้ใดเพิ่นบ่ตากเพิ่นก็เอามาอบ เออ น่า เพิ่นผู้ใดเพิ่น <coughs> อันนี้เพิ่นก็เอามาอบเอาเครื่องอบ ใหญ่เด้
เขาเอาเขา
แม่นเครื่องอบเขา เครื่องอบข้าวทันสมัยหาเลย ตอนนี้มันทำงานอยู่ใช่ไหม อย่าเหตุกันนี้ คือเขามันล่ออบอยู่ แล้วก็อบ ตัวนี้ลงสีท่านติดติดตั้ง เครื่องอบเขา เป่าความร้อนออก โอ้มันออก พอมันออก เอาความชื้นออก ไงเลย ฮะ เออ มันนี่ให้ไว้ท่านได้เก็บ
มันเป็นนกไทยวะ
อันนี้ก็คือบริเวณ
นก
วัดเก่าวัดห่าง ตั้งแต่บ้านมันโอ้ร้อยกว่าปีแล้วพี่น้อง ต้นนี้ต้นยาต้นไห้
ปกติเขาอาบน้ำอยู่ไสพ่อตา
ส่วนส่วนนี่ต้นโพฮะ
เขาอาบน้ำอยู่ไส
ใส่อาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำห้องอาบน้ำพระน่ะ มึงวัดเก่า
แต่ก่อนนี่กุฏิเพิ่นอยู่นี่นี่นี่นั่นล่ะในโพนี่หมด
เพราะว่ามันก็มั่ง
โอ้ยมั่งมันก็ห่างเลย มัน
บ้าง
อืม
ต้นมีพระจะขด
บ่ฮู้เลยพระสิเกิดท่านเว้ยตั้งร้อยกว่าปีละ
มึงบอกว่ามีพระ
เบิ่งผลก็เจ้ากู้เขา เก็บเขาละมื้ออื่นก็พายุบ่ได้ตากแล้ว นี่เมฆก็เริ่มหนามาเลย มื้อแลงประมาณสามทุ่ม ฝนลงเม็ด
สองเจ็ดเต็มสองเจ็ดเต็ม อุ้ยเจ็ดเต็มเจ็ดเต็มส่วนนี้ส่วนเต็ม ส่วนไอ้นี่ ส่วนไอ้นี่ ไอไอฮอนไอฮอนดา
ตีผ้าล้านเลาะ เล่น อีซาเล้งอยู่บ่ได้กวนเขาเขากู้เขา ผักชีซาเล้งเลาะ มันเล่นโฮมโพวัดเก่า น่าน กินขนม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ มันมีเข่าเมิดบานนี่ก็กลุ่มหนึ่งอีก <coughs> เก็บใส่รถ แกขึ้นเหล่าไว้บ่ เบิ่ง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 กระเจ้ากู้เขา เก็บเขาตากเขาแล้ว เดี๋ยวก่อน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  เออเดี๋ยวก่อนพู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 น เออจันเอ้ยนั่นอีกผู้หนึ่งซุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง อ่ะหลังจาก เลาะบ้านเบิ่งกระเจ้า เก็บเขาเก็บหยังแล้ววันนี้ก็ออกมาหน้า มาเบิ่งเขาว่ามือได้สิพ่อเกี่ยว มากยังมองเขียวกับเขียวอยู่ นี่ ตัวนี้มานัดมือนัดวันเพิ่นไว้อยู่ ม่วน มันเขาใส่ปุ๋ยหลามันก็เลย สุกบ่ทันกัน นี่ซุ่มนี่ก็ เหลือง มองเขียวก็เขียวโอ้ยห่วงเขา ได้จัก ตั้นเนาะปีนเนาะ โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว มองเขียวกับเขียว พึ่งสีที่นั่น เขียวไปขายเขาเจ้าก็สิตี ว่าให้เพิ่นสุกแห้งๆก่อน เนาะ เบิ่งรถเกี่ยวเขากัน โอ้ยเขาขี้ลายครับ ฮะ มารอเบิ่งคนได้เข้าหลายนี่แล้ว
อยู่น้ำรถเนี่ยแหละ นี่ไทยนี่นี่นี่
โอ้โถ ยังอีกจักไรนะ ยังอีกสาม บ่ทันหูเลยเพราะว่าพายุเขา มันก็สิโยนของเขาไปพุ่นติ นี่แหละนี่
เอาไปปล่อยเอาพวก
มามื้อแรกก็ตกแล้ว แม่น
มันสิตกอยู่บ่ลุงวุฒิบ่ได้
ตกตกตก
โอ้ยกันตกบ่ได้เกี่ยวดิเจ้า
สามสี่ทุ่มบ่ได้เกี่ยวเลยล่ะ ไปเฮ็ด ตรงไว้ก่อน มีข่าวว่าพายุสิเข้า ยานป้าออกจากสระ เถื่อมันออกก็พ่อให้มันไปถือ ลงบ่ได้ก็ให้มันกลับขึ้นมา ว่าข่าวกรมอุตุเขาก็แจ้งมาล่ะ ว่ามื้อแลงนี่โดนแท้ ประเทศไทย เขาก็พ่อเกี่ยวแล้วบาดนี้ มาติดพายุ หลังพายุพุ่นแล้ว ก็สิได้ติดคิวอีกนี่ละบาดนี้ ฮะไปตามเรื่องละ ไปเฮ็ดลี เฮ็ดไว้ เถอะ ฝนตกว่าไปถือ ว้าย โอ้ยา เขา ว้าวว้าวว้าวตกกูกันนั่นเลย มาวันนี้ลมแล้วเขาวะ แต่ว่ามันก็ยังเขียวอยู่เลย ศิลาเขาบ่สมบูรณ์ โอ้ โอ้ยอุ้ย อ่านี่นี่ก็หลบนะ ตอนนี้เขาก็ซ่อมลีแล้วล่ะบ้าน <coughs> เพื่อว่าฝนมา ก็พอให้ปลามันมาดะอยู่นี่ เพราะว่าปลามันอยู่สระโอ้สระ ฝนตกน้ำน้ำ น้ำมันพาสระแล้วมันสิออกมาน้ำน้ำ มาก็ให้มันเข้ามานี่ละ แม่นมันบ่ลงก็ กลับคืนเข้าสระ ก็ประมาณนี้แหละ เฮ็ดดักไว้ก่อนแค่กว่าปล่อยมันไปเลย เอา อู้ตะเวนคอยค่ำเลยนะ นี่รถเกี่ยวเขาอีกสุดหนึ่ง ทางนี้อีก ลงยังบ่ ดักปลาไว้ออกจากสามาให้มันมาด่าหนี อะเขาเมื่อบาน โอ้เสียงนกเขาหั่งห้องเขาหั่ง โอ้ย โอ้ เนาะพอกันยามเช้าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี่ <coughs> มาซ้อมลีไว้ ว่าพายุสิเข้า มื้อนี้ก็เรียบร้อย ตกทั้งคืนเลย เบิ่งเขานอนหมดเลยบัด โอ้ยสิได้เกี่ยวเขาราคาสูงเลยนี่ พายุลงนี่ ฝนมามอบเข้าให้ล่ะ ล่มหมด ราคารถเกี่ยวก็สูงแล้วคันเขาล่ม เนอะถือว่า ป้ากระปู พูดเลย มันไต่ขึ้น ไหล เดี๋ยวภาษามันออกมานะ เก็บไว้ โอ้กระปูหลายเว้ย ก็ต้องไต่ลงมาเลย <coughs> นี่ไต่คือกระปู อึ๊บ ว้า บรรยากาศท้องฟ้า โอ้ยหนาวเลยบัด เบิ่ง เป็นไก่แย่งเบิ่งบัดถือไหมถือไหม วายงู นั่นเลย อีปูแล้วเพื่อน ได้กระปูกระปูมันได้ยามนี่ ดีไปแกง ปลาคอน้อยๆเห็นไหมมันลง อืม อืม ยามดีครับ นี่นี่ นี่เขากระปู ถึง คือกระปูพี่น้องเลย เนี่ย ขอหน่อย เฮ้ย ตกใจหมด กระปูย่านมันดีเด้ อะ ไป จะได้หรอ เขาก็ลงพ่อเขา โอ้ยเหมือนเลย ปุ๊บ ลมพอลมด้วยบัด ว้าย หน้าโลงแล้วน้ำสิท่วมด้วยบัดนี้